ฉันยอมทำ นี่เธอนี่เธอนี่นี่นี่เธอนี่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ฉันนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ดี ฉันก็มาโผล่ที่นี่ซะเลยอะ จะมาดูซิว่าฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยโอ๊ย เหมือนจะเป็นบทนะ แต่ฉันได้ยินเสียงหัวใจแปลกๆมันเต้นๆรัวๆน่ะ มันอย่างกับตอนที่ฉันเจอรักแท้ครั้งแรกเลยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันดูเหมือนว่าวะ ฉันเห็นไฟแดงแล้ว มันพยายามจะตามล่าพวกเราอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ฉัน ก็ชิวๆไปเพราะว่าผีอ่ะมันทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะเพราะกับเพื่อนด้วยไม่งั้นอ่ะฉันต้องแพ้แน่ๆเลยอ่ะเพราะนี่มันคือแมตช์จัดอันดับ ว้ายอุ๊ยรูปปั้นรูปปั้นมันมันเคลื่อนกัน <laughs> มันรูปปั้นมันเคลื่อนที่เองได้ด้วยอ่ะ โอ้ฉันว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไรอ้าวเอ๊ะ มันตัวอะไรอ่ะ เหมือนเป็นคนนั่งรถเข็นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเปิดประตูว้าก่อนฟึ้ง เปิดทำไมไม่รู้เปิดไว้ก่อนเผื่อไว้เป็นทางหนีทีไร่แล้วกัน เออ อ่ากระโดดหน้าต่างดีกว่าอย่างน้อยฉันก็ได้ปั่นรหัสแบบ สบายเพื่อน หมอโดนตีไปแล้วหนึ่งอ่ะ ฉันจะไปช่วยเขาดีไหมนะมาฉันต้องไปช่วยละไม่งั้นเขาต้องต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ เอ้ามีคนไปช่วยเขาแล้วนี่มาเดี๋ยวฉันกันให้นี่ไอ้ผีบ้ามามาตีฉันแทนดีกว่าจะไปตีคนเจ็บทำไมมานี่มานี่มามาตีฉันแทนมามา เออนางหมอหิวตัวเองไปเลยเดี๋ยวฉันป้องกันไว้เอง มานี่มาอ๋อโอ้ป้ามัน โอ้โอ้รูปปั้นมันมาแล้ว โอ้ช่วยด้วยรูปปั้นมันมาป้ามันไม่ โอ้ไปแล้วไปแล้วเอาไม่ไม่ไม่โดนเมื่อกี้เกือบตายแล้วไหมล่ะเมื่อกี้เกือบช็อกสุดขีดเลย นี่ปัง โอ้รูปปั้นมันปล่อยรูปปั้นออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วหนีแล้วหนีแล้วหมอ แล้วระวังให้อย่าลืม หลบรูปปั้นด้วยล่ะ นี่ฉันเปิดประตูโทรจิตแถวนี้หน่อย ก็ได้นะ จะมีใครรับไหมนะอู้มีคนรับแล้วจะเป็นใครกันนะสามสองหนึ่งไปปุ๊บ อ้าวพี่โจนี่เองอ๋อจะมาลักขโมยฉันใช่ไหมเนี่ยอ๋อ แย่จังเลยเอ้าพี่โจจะไปไหนเอ้าอ๋อคุณหมอเอ้าไอ้โจจะ ไป โอ้ พี่โจร พี่โจรจะเข้าประตูมิติไปเอ้า นั่นไงโดนตีเลยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย อ้าบอกแล้วว่าอยากเข้าประตูมิติไปมาไม่ช่วยหรอกไปช่วยนางหมอนั่นก่อนนางหมอนั่นมันเจ็บหนักแล้วเออเฮ้ย พี่ขโมยคนนี้ไม่รู้เรื่องแล้วซะเลยเป็นขโมยสักอย่าง นี่ คุณหมอลุกได้แล้วเอาฮิวตัวเองไปนะเดี๋ยวฉันจะมาฮิวเจ้าบื้อนี่เองเฮ้ย เอ้ย เข้าประตูมิติไปทำไมกันสองสามรอบเนี่ยมันก็โดนผีตีกันหมดสิ มามาปั่นไฟกันต่อดีกว่าเอ้ยมันมาแล้วมันมามันรู้ที่อยู่แล้วอ๋อมัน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 งงอ๋ออ๋อช่วยด้วยว้ายโดนลูกปั้นผลักแล้วว้าย นางหมอช่วยคุ้มกันสักทีนี่ปัง โอ้มันมาทางไหนมันมาทางนี้เหรอไปไปไปแล้วไปเลยไปแล้วละทีนี้ไปแล้วรีบไปแอบก่อนแล้วกัน นี่ข้ามหน้าต่างเลย พี่โจรช่วยหิวฉันหน่อยสิเออหิวหิวหิวฉัน อ่ะหิวเสร็จแล้วไปดูไปดูพี่หมอกันเร็วว่าพี่หมอเป็นไงบ้างนางหมอน่าจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เอ้านางหมอไปทำงานทำไมเนี่ยเอ้า นางหมอเจ็บให้เราเหรอมา อดทนไว้นะคุณหมอเดี๋ยวฉันจะคอยหิวเอ้านั่นเอาพี่โจรอีกแล้วพี่โจรไปเปิดกล่องทำไมให้มันเสียเวลาเวลาเนี่ย เฮ้ยไฟฉายตัวเองก็มี เอ้ยจะไปฟุ่มเฟือยฟุ่มฟางทำไมเนี่ยเออมาช่วยปั่นกับฉันเร็วเอ้ยทำอะไรอะ เอ้ย ดูมันดูมัน อันนี้คือ ประชาชนตัวอย่างที่เป็นที่เหมาะสมกับแบบผู้คนนะดูมันเลยตัวอย่างก็คือมันมาเดี๋ยวฉันเปิดประตูเองพวกแกไม่ต้องเปิดหรอก เออ เออ เออแกเปิดไปเลยฉันเปิดทีหนึ่งนี่คือแบบต้องรออีกสิบชาติอะกว่าจะเปิดออกได้อะเฮ้ย เฮ้ยเปิดไปเลยนะฉันเปิดช้ามากไม่รู้เขาอัปเดตใหม่หรือยังไงเนี่ยฉันเปิดช้ามากเปิดเป็นเต่าเลยเหมือนฉันไม่มี skill เลยทั้งสิ้นมาเดี๋ยวฉันเปิดประตูวาร์ปเรียกหมอแล้วกันนะ ว้ายไปเปิดประตูตรงนั้นทำไมมันใกล้กันเกินไปโอ๊ย พังเลยเสียดายเลยอ้าวไม่เป็นไร นางหมอนั่นมาแล้วอ้าวประตูก็เปิดพอดีเลยโอ้ย โอ้จะเปิดประตูทำไมเนี่ยใกล้กันแค่นี้เองเออช่างมันเถอะฉันให้อภัยได้นี่ปิดแผ่นไม้เล่นเป็นว่ากองเลย เอ๊ะฉันได้ยินเสียงหัวใจผีตาเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยแหละเพราะว่าพวกเราเก่งกันเกินไปใช่ไหมนั่นเนี่ยตาแดงตาแดงเลยอ่ะ อุ้ยตาแดงด้วยอ่ะเออ อ๋อ ฉันเปิดประตูวาร์ปไปหลายที่มากตอนเนี้ยประตูวาร์ปมันเยอะไปหมดเลยแหละตอนเนี้ยแหละเฮ้ย วายวายผีผีมา โอ้ย ใครจะออกก็ออกก่อนไปเลยนะแต่ฉันจะอยู่เล่นกับผีก่อนว่าฉันน่ะ โอ้ย ผีตาเนี่ย ทำไมไม่ยอมล่าให้บอลให้มันดีๆให้มันตายไปซะเนี่ยเออส่องไฟฉายใส่มันเลย โอ้รูปปั้นมาแล้ว ตอนนี้ประตูวาร์ปมันเยอะไปหมดเลยแหละ เอาประตูวาร์ปฉันก็จะหายแล้ว เอ้าอย่าเพิ่งหายสิ เอ้า เอ้า ไม่ ประตูวาร์ปฉันสรรสร้างมา มันกลับหาย warp ไปกับตาเลย แต่ประตูสีฟ้าของฉันนี่ อ่ะฉันเปิดประตู warp ตรงนี้แล้วกันนะ ปึ้ง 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 เออ ฉันเปิดประตู warp เยอะมากเลยแหละ ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าประตู warp ไหนเป็นประตู warp ไหนแล้วแหละ ฉันมี ฉันเหมือนมีลูกหลายคนอ่ะปิดไม้เล่น อืม หลอกล่อผีให้มันสะใจสะใจ ให้ดูเหมือนว่ามันล่าเราไม่ได้แล้วมันแบบขี้แพ้ โอ้อย่าว่ามันมาแล้ว ฉันไป ฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่านะพี่โจร ไปกันเถอะนะ ไปกันเถอะนะ เออ ไปกันเถอะนะ เดี๋ยวผีมันจะมาไล่เรานะ ไปไปไปเลยไป เฮ้ยผีตานี้นี่มันอะไรกันนะเนี่ย เออ bye bye ผีเลย